ไหนเอาไปเดไป let's go
อืม
โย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  ดังคลืดคลืดเลย โอ้โหใจเย็นใจเย็น bot mode ไอบอลโหมดไอบอล เรียบร้อย โว้โว้โว้ เอ้ยของมึงมันโหลดนานป่ะหรือมันหรือว่าไม่ไม่นาน ของกูยังจอดำเนี่ย อ้าวมาละ มาละ เอ้ยใครวะเนี่ย <laughs> ใครเขาเดินออกก็ดังนะ
แล้วดูยังไงว่าเราต้องเก็บอะไร
ยังยังเดี๋ยวรอมันมืด เดี๋ยวมันจะมี มันจะมีเสากับเครื่องที่แบบให้เราเช็คได้ เนี่ยเห็นป่ะสีสี
เสาคือตรงไหน
สี เสาคือสีขาวๆของแมปอ่ะอ่ามันจะหายเดี๋ยวมันจะหายไปมันจะแสดงครับเดี๋ยว แอปเปิล
โดนัทบีนแก๊ป
ป๊อปคอร์น
ที่ถืออยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย อ๋อ อ่าอันนี้บีน นี่ซุป
Bean grape ป๊อปคอร์น โย่ทำไมกูเดินมาเจอผีสองรอบติดอ่ะ
ทิชชู่
เฮ้ย what กูจะตายแล้วนะเฮ้ยกูเพิ่งเล่นนะ what เล่นเหลือหนึ่งกูเดินเจอผีสองรอบติดคืออะไร ไม่เอานะเว้ยเจอเนี่ยมึงรอบสามนี่กูตายแน่นอนแล้วใครเขาปั๊มไอ้นั่นไปยิงผีวะน่ะ มึงโกรธอะไรผีวะน่ะ ไอ้เขาปั๊มแม่เหล็กไปยิงผีมึงวะเนี่ยไอ้บอล มึงยิ่งชอบไปปั่นผีอยู่ ผมยิงรัวๆนะ
นี่ไงโดนัท
มา
เราหาเคฟจากไหน
นั่นไงโซนผลไม้ ป๊อปคอร์นแอปเปิ้ล ป๊อปคอร์นอยู่นะวะอ๋อนี่เจอละ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแล้วก็กล้วยส้ม
อ่ะเจอแล้ว
แอปเปิ้ล แล้วก็
แล้วเสาอยู่ไหน
แชทหนูก็ต้องเดินหาเสามันมีหลายเสาอ่ะมันมีสามเสาอ่ะ เสาที่หนูทำคืออันไหนมัน มันมีสามอัน
อ้อเสร็จแล้วเสาข้างหน้า
ไม่ไงช็อกโกแลต ตีมช็อกโกแลต
แล้วเราจะหาเสาจากที่ไหนอีก
ก็เดินเดินดูมันจะมีเหมือนกันเลยหน้าตาเหมือนกันเลยเสา นี่ไงเสา
ยาสีฟันชิปแล้วก็คัพเค้ก
ราสเบอร์รี่นะไม่ใช่แอปเปิลนะเนี่ยชิบหายแล้วมันคือราสเบอร์รี่อะนะ กูโดนแกง
ยาสีฟัน
กูโดนมันแกงอีกแล้วไอเกมนี้ เฮ้ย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 เนี่ยมึงดูดิมึงดูดิเลือดกูเหลือแค่นี้เฮ้ยมึงยังจะฆ่ากูอีกอะ โย่
ชิปที่แล้วอ่ะ
เลือดกูเหลือหนึ่งมึงยังจะโอ้โหมึงดูมันดิ เลือดกูเหลือหนึ่งมันยังจะเอากูอีก โย่
อ่านี่ไงเจอแล้ว
เสาหนึ่งอยู่ไหนวะบอล
แล้วก็
เสาท้ายอ่ะอ๋อนี่เจอละ ชิปเค้กแล้วก็ยาสีฟัน
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอีก โอ้ต้อง
ว้าวโคตรเร็ว กูโดนแต่ผีไล่อัดตูดนะจนแม่งไม่เสร็จ
อันนี้ ป๊อปคอร์น ไอศกรีมแซนด์วิชแล้วก็ ราสเบอร์รี่
คัพเค้ก
ป๊อปคอร์น
คัพเค้กว่ะมีคัพเค้กว่าบอล
ไอศกรีมแซนด์วิช
แถวๆมึงอะ
ไอศกรีมแซนด์วิชหาจากไหน
มันจะมีล็อกที่เป็นล็อก พวกตู้เย็นอะ ล็อกที่เป็นแบบเหมือนตู้เย็นอะ เหมือนใส่ของเย็นอะ โอเคประตูอยู่ไหนก่อน กูจะตายแล้วให้กูได้รอดที เลือดกูเหลือหลอดเดียว โอเคกูเห็นละ ไปด้วยกูไปแล้ว เกือบตาย ดึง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 
ไม่ใช่
ไหนเหลือใครบ้าง เหลือเสากี่เสาเนี่ยไอบอลเหลือเสาเดียวครบแล้วเนี่ยของมึงอะเปิดเลย ของไมเดียเหลือเสาเดียวนี่ไงเสร็จแล้วนะเสานั้นเสร็จก็หาประตูเลย เออ บอทผีดุเว้ยดุจัด เออลองอะ โย่เพื่อนเราจะแตกเพราะมันไล่ เซตย่อเนี่ย ไหนบอลนะ ไอบอลอะไรอะมึงมีแม่เหล็กอะดิดูทรงแล้วเนี่ยมึงเดินวนๆน่ะ อ่ะอ่ะ ฉีดแม่เหล็ก เฮ้ยมีการโยนชีสล่อซื้อว่ะ แล้วมันเก็บนะฉีดฉีดดิฉีดดิฉีดดิ มีแม่เหล็กอะฉีดดิฉีดโชว์ไหม
อันนี้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่
โคตรปั่นนะ วิธีล่อซื้อคือทิ้งทิ้งทิ้งของเดี๋ยวมันก็มาเก็บเองอะ นี่ไงมันจะเก็บขยะ เอาเลยฉีดเลยจัดการมัน ของหนูครบแล้วเนี่ยหาประตูอย่างเดียว
ประตูที่ไหน
ประตูก็เป็นประตูเลยแหละหน้าตาเป็นประตูเลยไอ้บอลชีดชีดชีด
ถ้าผมไม่ได้ออกก็จะไม่มีใครได้ออกอีก
ประตู
แซด ทำไมวะ
ประตู
อ๋อมึงจะลากใส่ประตูเหรอ <laughs> เฮียดี เฮียดีจะลากโดดไปโดดแล้วไหมโดดแล้วไหม
ไหน
ประตูหนูเดินเลยมาแล้วนะ หนูไม่เห็นนะนะประตูที่จุ่มอยู่ที่พื้นนะ
อ๋อ
ระวังตรงนั้นมันมีหุ่น นะ วิ่งใส่ประตูมันก็หนีได้ละ กดกดด้วยต้องกด
อันนี้เหรอ
และ อ่ะล็อบบี้กดล็อบบี้ กดกับล็อบบี้
เดี๋ยวไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แซด
ล็อบบี้อากิ
Panic Skill Update ตึง อ่ะเตรียมเข้าเอาโหมด player บ้างก็ตึงๆ มา หนูอยู่นี่ ประตูนี้
ไหน
ตัวนี้นี่ ไป
อันนี้เหรอ
ใช่ player mode มันจะเป็นโหมดที่คนเป็นผี ก็คือมันจะมีคนหนึ่งโดนสุ่ม เป็นไอหุ่นยนต์ไว้เงี้ย
โอเค
ไอโหมดเมื่อกี้มันเป็นบอทก็คือตัวบอทมันจะเป็นไอตัวหุ่นยนต์มันจะเป็นคอมพิวเตอร์ อันนี้คน player mode ตึง มาละ หยิบไว้ก่อน ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อ ตื้อดื้อทำไมเห็นน้องลอยฟ้า <laughs> โหลดอยู่ไหม ตัวลอยฟ้าเลย
อืมยังรออยู่
เอ้ย เออเฟอ ตัวห่อ
โอเค
โยแล้วหุ่นยนต์มันมาอยู่อะไรตรงนี้
ว่า
เฮ้ยแล้วหุ่น
ในคนเดียว
เฮ้ยหุ่นยนต์มันมาค้ำอยู่ตรงนี้ <laughs> หุ่นยนต์ โย หุ่นยนต์
มืด
นี่
อันนี้
แอปเปิลอะโวคาโดแล้วก็สีน้ำเงิน
นมมัชรูม แล้วก็ นมมัชรูม
พาสต้าน้ำเงินแน่เลย
แล้วก็ทิชชู่ ทิชชู่ข้างหน้า เอามาถูกอันเลยอะนะ
ทิชชู่มีสองอันอ่ะมันมีสองแบบ ชีสโดนัทสบู่
นมนม มัชรูมมัชรูม มัชรูมอยู่แถวไหนวะ
มัดรูมอยู่ตรงผักอะถ้าจำไม่ผิดอะ
มัช รูม
โอ้ยลากตีนหากูอีกแล้วใครวะเนี่ย
มัชรูมมัชรูม
ไอ้โดนัทมันสีสีอะไรนะไอ้บอลโดนัทของไอ้เสานั้นอะ
มัช รูม
มันมันใช้
สีชมพู
ชมชมพูใช่ไหม เพราะมันมีสองสีอะ โอเคชีสโดนัทแล้วก็ สบู่
นี่ไงมัชรูม
มันคือสีชมพูใช่ไหม
พา สต้าแอปเปิ้ลอะโวคาโด
ไม่ใช่สีชมพูเช็คกัน เออ โอ
พาส้ต้า
ชิบหายแล้วแม่งไม่ใช่สีชมพูมันคือสีน้ำตาล โย บาเจล
แอะ โดนตีแล้วเขาก็หนีไปเลย
โอ้ ทิชชู่นมเห็ด
พาสต้า พาสต้าแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอะโวคาโด
ตู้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 ประตูอยู่ตรงนี้ เอาไอ้นี่อยู่ๆผักอ้าว อ้าววอนวอนเดี๋ยวมึงได้วอนเดี๋ยวมึงได้เจอมึงเจอของดีเจอของดี
หนู หนูเพิ่งรู้ว่ามันกดวิ่งได้ด้วย
กดแล้ว
กดวิ่ง
กดไงก่อนวิ่ง
หนูกดคลิกซ้าย ชีสแล้วก็สบู่
สวย สวยแต่สวยเนี่ยผิดเสาไปหน่อย ใครมันมาสวยเสานี้วะ
ชาบู นี่ไงชาบู
โย โย เซ็ตยอตูดกูแล้วน่ะผีมันจะเซ็ตยอตูดกูแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า ไปแล้วจ้าปิดประตูเนี่ยไปแล้ว
ประตูอยู่ตรงไหนอะ
ตรงไหนอะไรนะ
ประตู
ประตูอยู่ตรงตรงโซนผักมีประตูหนึ่งอยู่ ตรงมันมีหลายอันอ่ะแล้วก็มีโซนตรงชั้นวางของอ่ะ ประตูเกมนี้มีเยอะ
เจอแล้ว
เยี่ยม ไอบอลเออผลักมันผลักมันดิ <laughs> มันไส้ผลักผลักผลักสักคนที่เออ ว้าวว้าวว้าวเออกดล็อบบี้กดล็อบบี้
โอเค
เออ ไอที่หนึ่งก็เร็วไป ยอมใจเลย ดึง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  ตึง มา อยากได้กระเป๋านะโคตรสวยเลย
ซื้อกระเป๋ายังไง
ราคา ห้าพันหกโว้ว ไอไอที่ไอ
ซื้อกระเป๋ายังไง
ไออันที่เป็นถ้วยอ่ะมันต้องเล่นเขาเรียกไงมันต้องมันต้องเคยเคยได้ที่หนึ่งหนึ่งรอบอ่ะมันจะให้ถ้วยมา ไอถ้วยด้านหลังเนี่ย ส่วนกระเป๋าอื่นกระเป๋าอื่นมันอยู่ด้านหลังอ่ะเนี่ยที่ต้องซื้ออยู่ด้านหลัง
อ๋อ
เนี่ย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 อยากได้ชมพูชมพูเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยพี่อยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอยากได้นะ
ตรงนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ยสวยอ่ะ
น้องหมา
อ่ะพี่พี่ยังไม่เข้ามาอีก
ไปไป let's go
แพ้หรือผมเข้า
เรากำลังวิ่งไป
แท้แท้คืออะไรคือ
ทางไหนอะ
คือมึงเข้าแล้ว
อืม
<laughs> ไอ้บอสเข้าใหม่จอยใหม่จอยใหม่ เอออันนี้มันแบบ game pass นะมันแบบ game pass อะไรก็ไม่รู้ของมันเต็มไปหมดเลย แซดเลย Become Elite โอ้โหยัง game pass ขายเต็ม อ๋อมันมี up skill skill ใช้ใช้ตังค์ up ได้ ไอเหรียญที่เวลาชนะแต่ละเกมอ่ะ นี่ mission อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Start Bundle มันวิ่งยังไงอ่ะ มันพี่วิ่งไม่ได้
ได้สิ
กดยังไงนะ
เมื่อกี้ก็วิ่งได้แต่พอจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้แล้ว
อ้าวแซด
น้องโดนตีหรือเปล่า
เออโดนตีมันเลยวิ่งมั้งใช่ไหมมาเข้าประตู ตรึง โยโย่ไปทันปะวะ ทันอยู่เว้ย เกือบไม่ทันในเวน ไปชนประตูแล้วแม่งออกมาเฉยเลยไอ้เหี้ยดีดออกมาด้วย ชนขอบประตู เกือบไม่ทัน
อะไรไม่รู้หยิบ คัพเค้กมาก่อน
เอ้ยกูไม่เข้าใจหุ่นยนต์นี่ทำไมต้องมาโซนผักด้วยวะ
คัพเค้กนิดหน่อย
ดูเลย ไป อย่ามา
นี่
โย
Attention shoppers. Walmart.
มันอยู่โซนผัก ใครทิ้งขยะล่อมาตรงโซนผักวะ
Walmart.
อ๋อเขาอินดี้เลย มันทิ้งขยะล่อมาโซนผัก โอ้โห แล้วดู แล้วมันแล้วมันของอยู่โซนผักจริงๆ พาสต้า
ทิชชู่
พาสต้าน้ำ
ทำไมทิชชู่สองอันเลยอ่ะ ทิชชู่สองอัน
น้ำ
โอ้
น้ำอยู่ไหน น้ำกูอยู่ไหน
ทิชชู่สองอันยาสีฟัน
โอ้โหถ้าชิชูสองอันนะสนุกแน่งานเนี้ย <laughs> ชิชูสองอันแย่งกันมันอ่ะแย่งกันยับอ่ะ เออเออใครเขาผลักวะ
ทิชชู่สองอันยาสีฟันอันหนึ่ง ทิชชู่อันใหญ่ๆ
คุกกี้โยเกิร์ตสบู่
โอเคได้แล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง
เขามันกันอะไรวะผลักกันอยู่นั่น
เขาผลักกันได้เหรอ
ผักมันมันมีข้อเสียคือมันเฮ้ยบอลโนกำลังจะ <laughs> ผักกันผักแล้วมันของมันจะตกอ่ะ ของในตัวเรา
จริงเหรอยังไม่เคยโดนผลักเลย
ถ้าผักถ้าเขาผลัก ถ้าเขาผลักเราเยอะ
เขาดักเขาดักตรงนั้นน่ะ
ๆมันอะไรคุกกี้สบู่แล้วก็อะไรนะบอลโยเกิร์ตนะ
พี่พี่มาเก็บ
อ่าเดี๋ยว โยเกิร์ตมันอยู่ไหนวะ
คุกกี้ พาเซลวอเตอร์บอล
โอ้ยบอลโยเกิร์ตอยู่ไหนวะ นี่ไหมอ่านี่
ไม่ใช่นี้
อะไรนะอีกชิ้นหนึ่งมันคุกกี้ไหมฮะ เดี๋ยวดูล็อกนี้ดิ
โอ้ยมีคนเดินตามหนูมาหน้าตาแดงๆ
แฮดไม่น่าใช่คน
หน้าตาไม่รับแขก
มันไม่น่ารับแขกมากมันเป็นหุ่นทำความโอ้ฮะวัด
ไม่ใช่
โอ้โห มึงมึงบินด้วยแหละมึงมึงบิน มึงบินไป หาของไปวะ
จัมบอทอม
ดีมากไอ้บอลช็อตมัน
ไม่ใช่อันนี้
มีอะไรบ้างนะไอ้บอลตรงนั้นอะ ไอ้เสาสุดท้ายอะ กูหายังไม่เจอเลยเสาสุดท้ายอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้วะ แล้วมันจะผลักทำเตียกงอะไรวะ
หนูเห็นว่าเสามัน เสามันติดกันสามอันเลยอะแบบแนวเดียวกันนะถ้าพี่เดินไปอะพี่ก็เห็น
ทิชชู่
นี่ไงพัซเซิล
ชูโอ้โหแล้วแม่งใช้ทิชชู่สองอัน สนุกอะงานเนี้ยแย่งกันสนุกอะ เออมึงมากูช็อตอีกอะมึงเข้ามาดิ กูมีช็อตกูมีช็อตเยอะไม่ต้องห่วง
คุกกี้โยเกิร์ตสบู่
เอ้ยบอลบอลบอลมีอีกมีอีก ไปแล้วสวัสดีเพื่อนช็อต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  ช็อตช็อตไปดิช็อตไปดิ
โยเกิร์ตสบู่
ประตูอยู่ไหนก่อนประเด็นอะ ประตูหายังไม่ได้หาประตูไว้เลย
นิ้ว
มีประตูวะแถวนี้
อยู่แถวๆนั้นแหละ
อ๋อนี่เจอละ
แถวๆ
เห็นละตรงแช่เย็น
คุกกี้โยเกิร์ตสบู่
มาแล้ว โย่ what's up ที่สองอีกไงเฮ้ที่หนึ่งไม่ทันที่หนึ่งมันเร็วไปไหมอันนั้นอะ
คุกกี้โยเกิร์ต
ที่หนึ่งมันเวอร์ไปอะแต่แบบ
คุกกี้
แล้วไอ้คนนี้มัน เอ เอฟ เค แล้วไอ้บอลไอ้หุ่นยนต์มันไม่ไล่ใครแล้ว เอาไล่ละไล่ละอ๋อ อ๋อแคมป์ประตูโอ้
คุก กี้
มุกอะไรของมัน
สบู่
เหลือกี่เสานะไอ้บอลอะเอาครบแล้วเนี่ย
คุก
อ๋อมึง
กี้
มึงจะปั่นมันใช่ไหมเนี่ย เอาดิเอาดิ โดดโดดโดดกันโดดกันโดดกันเออโดดกันโดดกัน โดดกัน หัวร้อนหุ่นยนต์หัวร้อนไอ้บอลหุ่นยนต์หัวร้อน เออ ออกมา ครบแล้วมั้งนั่นนะครบแล้วหาประตูหาประตู เฮ้ยที่หกไว้
เดินตรงไป
ประตู let's go
เลี้ยวขวา
ประตูกับล็อบบี้ อย่างโหดเลย ที่หนึ่งมันโหดไปอ่ะมันทำได้ไงก่อน โย่เว้ยกูค้าง หน้าแพนิค ค้างยาว